ตอนนี้ลูกค้า เข้ามาซื้อทองบ้างไหมครับแล้วสถานการณ์ร้านทองตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
น้อย น้อยมากเลยค่ะ ส่วนมากมีแต่เอามาขาย <chuckles>
เมื่อวานทองขึ้นค่อนข้างสูงใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ผลกระทบร้านทองตอนเนี้ยมันเป็นยังไงบ้าง
มันก็ เขาเรียกว่าอะไรนะ ถามว่าจะมีคนซื้อไหมก็ไม่ค่อยมีอะค่ะ มีแต่คนมาขาย อือฮึ แต่ถามว่าทางร้านทองน่ะส่วนมากก็จะอยู่ได้เพราะดอกเบี้ยจำนำหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วลูกค้ากลุ่มที่เป็นที่มาซื้อของแต่งงานไปเป็นสินสอดทองมั่นตอนเนี้ย
โอ้ น้อยมากเลยค่ะ แทบไม่มีเลย <chuckles>
แทบไม่มีเลย
ใช่ค่ะ
แล้วกลุ่มที่ลูกค้ามาซื้อทองแท่งเนี่ยยังพอมีไหม
ก็ยังพอมีบ้างค่ะ มาซื้อมาขายอะไรอย่างเงี้ย
เขาซื้อไปทำอะไรครับทองแท่ง
ส่วนมากซื้อเก็งกำไรน่ะค่ะ
อืม
คือถ้าคนมองว่าทองมันจะขึ้นอีกเนี่ยเขาก็จะซื้อ แต่ถ้าคนคิดว่าเออมันขึ้นเยอะแล้วได้กำไรเขาก็จะมาขายกัน
แต่ส่วนมากประชาชนทั่วไปเนี่ย ถ้าเข้ามาดูทองตอนเนี้ยเขาจะดูประมาณกี่บาท ถ้าเข้ามาดู
สลึงสองสลึง <chuckles> หรือว่าครึ่งสลึงเองค่ะ
จากเมื่อก่อน โอ้
คือน้อยมากอะอย่างงี้เพราะอย่างว่าสลึงหนึ่งก็ยังหมื่นกว่าบาทแล้วอะค่ะ
แต่ถ้าเมื่อก่อนนี้ถ้าเข้ามาดูก็จะขอดู
ใช่ ส่วนมากก็จะซื้อบาทหนึ่งสองสลึงอะไรอย่างเงี้ย แต่เดี๋ยวเนี้ยบางทีอะแหวนแค่ครึ่งสลึงอะคนยังไม่ค่อยจะมีเงินซื้อเลยค่ะ เพราะว่ามันก็7,000กว่าบาทแล้ว <chuckles>
ถ้าเทียบแล้วจากเมื่อก่อนกับตอนเนี้ยครับคนที่เข้ามาขายกับคนที่เข้ามาจำนำเนี่ยต่ออาทิตย์เนี่ยเยอะประมาณไหน
น้อยลงไปเยอะเลยค่ะ ทุกวันนี้ร้านทองก็อยู่ยาก เพราะว่าทองก็ขึ้นอย่างที่เขาว่าล่ะค่ะ ขึ้นก็ขึ้นเยอะ ลงก็ลงแรง <chuckles>
ตัวคุณพี่เองครับเป็นเจ้าของร้านทองคาดคิดไหมว่าทองเนี่ยมันจะแตะถึง60,000
ก่อนหน้านี้ไม่เชื่อค่ะ <chuckles> คิดว่าเป็นไปไม่ได้นะ คิดว่า50,000นี่ก็เต็มที่แล้ว โอ้โห แต่ตอนนี้มัน น่าจะขึ้นจริงอะค่ะ <chuckles>